พิทักษ์สิ่งแวดล้อม เพียบพร้อมคุณธรรม เลิศล้ำวิชาการ นำงานสู่ประชา สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินการเลื่อนระดับสมาชิกอกท และสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกอกททุกท่านค่ะ ดิฉัน นางสาวชาลินี กันหาบาง ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่ 2 สาขาวิชาสัตวศาสตร์ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีขอนแก่น วันนี้ดิฉันจะมาพูดเรื่องในที่ชุมชนเรื่องประเภทของสุกรค่ะ ประเทศไทยมีการปรับปรุงพันธุ์สุกรกันอย่างมาก มีฟาร์มสุกรขนาดใหญ่เกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก ดำเนินธุรกิจแบบแข่งขัน มีการนำเอาสุกรพันธุ์ต่างประเทศ เข้ามาทำการปรับปรุงพันธุ์สุกรให้มีคุณภาพดีขึ้น เพื่อให้สุกรที่ผลิตได้ตรงตามความต้องการของตลาด ประเภทของสุกรแบ่งออกได้ 3 ประเภทดังนี้ค่ะ ประเภทที่ 1 ประเภทมัน เป็นสุกรดั้งเดิม เจริญเติบโตช้า รูปร่างอ้วนเตี้ย ลำตัวสั้น สะโพกเล็ก ให้เนื้อน้อย มีมันมาก ได้แก่สุกรพันธุ์พื้นเมืองของไทยและจีน ปัจจุบันสุกรพันธุ์พื้นเมืองมีเหลืออยู่น้อยมาก ทางภาคใต้มีมากกว่าภาคอีสาน อีกไม่นานสุกรพันธุ์ประเภทนี้คงจะหมดไป เนื่องจากผู้บริโภคไม่นิยมบริโภคน้ำมันจากสุกร หันมาบริโภคน้ำมันจากพืชแทน สุกรพันธุ์พื้นเมืองได้แก่ พันธุ์ไหหลำ พันธุ์เหมยซาน พันธุ์พวง พันธุ์ควาย และพันธุ์กระโดน ประเภทที่ 2 เป็นสุกรที่มีรูปร่างใหญ่ ลำตัวค่อนข้างบาง ไหล่หนา หลังและเอวแคบ ปริมาณเนื้อแดงมากและไขมันน้อย ความหนาและความลึกของลำตัวน้อยกว่าประเภทเนื้อ ต่างประเทศนิยมนำมาทำเป็นสามชั้นเค็ม หรือเรียกว่าเบคอน เพราะบริเวณเนื้อสามชั้นมีเนื้อแดงและมันสลับกันเป็นชั้นๆ สุกรประเภทเบคอนได้แก่ พันธุ์แลนเรซ ลาร์จไวท์ และแทมเวิร์ธ เป็นต้น ประเภทที่ 3 ประเภทเนื้อ เป็นสุกรที่เกิดขึ้นใหม่โดยปรับปรุงมาจากสุกรประเภทมัน เจริญเติบโตเร็ว ประสิทธิภาพการให้อาหารดี และให้ลูกดกพอสมควร รูปร่างสันทัด ลำตัวสั้นกว่าประเภทเบคอน ไหล่และสะโพกใหญ่เด่นชัด ให้เนื้อมาก ให้มันน้อย หลังโค้ง ความหนาและความลึกของลำตัวมากกว่าประเภทเบคอน สุกรประเภทเนื้อได้แก่ พันธุ์ดูร็อก พันธุ์แฮมเชียร์ และพันธุ์เบิร์กเชียร์ สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบคุณท่านคณะกรรมการและเพื่อนๆสมาชิกอกททุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ